กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกสุดท้าย ยังไม่ออกจากโรงเรียน แต่เรื่องนี้น่ารัก เป็นโรงเรียนดังที่จังหวัดเพชรบูรณ์อาจารย์เขาช่วยผู้ปกครอง
ค่ะ
โดยบอกว่าเทอมนี้เปิดเทอมนี้ผู้ปกครองไม่ต้องซื้อชุดลูกเสือชุดยุวะอะไรไม่ต้องซื้อ แค่ใช้ผ้าพันคอร่วมกิจกรรม รองเท้าก็ใช้คู่เดียวได้ทุกชุด เอางี้ปีนี้คือไม่มีชุดยุวะชุดลูกเสือ มีผ้าพันคออันเดียวพอรองเท้าสมัยก่อนรองเท้าสีขาวใส่ออกเกณฑ์กีฬารองเท้าคู่เดียวเลยอาจารย์ซึ่งคนก็มองบอกเฮ้ยผู้นำแบบนี้มีวิสัยทัศน์ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง
ถูกต้องแล้วค่ะ
เวลาเรียนก็น้อย
ค่ะ
อาจารย์มองเรื่องนี้ครับเชิญครับ
พี่ชอบ
ครับ
นะคะ ก็เวลาที่คนเขาจัดงานนะแล้วอย่างเช่นเขาบอก Pink Night Gold Night Blue Night เนี่ยนะคะ มันก็มีคนที่ใส่ชมพูทั้งชุดก็มี
ครับ
แต่บางคนเนี่ยนะคะเขาใส่สูทสีธรรมดาแต่เขาให้ผ้าเช็ดหน้าสีชมพูเสียบ
ก็ถือว่า
ก็เป็น pink แล้ว
พิงแล้วใช่
หรือไม่ก็ผูกเนคไทสีชมพูเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า ลูกเสือจะต้องใช้ผ้าพันคอสีนี้ก็ใส่ไป นะหรือว่าถ้าเกิดยุวกาชาดจะต้องใส่สีนี้ก็ผูกไปนะคะพี่ว่าผ้าพันคอกับหมวกเนี่ยพอแล้วนะคะ
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมาบังคับให้ซื้อชุดซื้ออะไรกัน
เนาะยิ่ง
มันก็เป็นสัญลักษณ์ได้แล้ว
ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะพ่อแม่ก็ได้ประหยัดเงินประหยัดทองด้วย
เออ คือเราให้เป็น
ก็ว่า
option นะ
ครับ
หมายความถ้าใครอยากจะใส่เต็มยศถ้าเขามีเงินมีทองก็ใส่ไป แต่ไม่ใช่เป็นระเบียบบังคับว่าต้องใส่นะคะ
ครับ จริงเพราะตอนก็เป็นนักเรียนเนี่ยชุดลูกเสือเนี่ย อาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งเดียว
แต่มันก็ต้องซื้อไง
ใช่แล้วก็ทุกเทอมพอเด็กมันโตเร็วอ่ะก็มาซื้อทุกปีเลยใช้น้อยมากแล้วก็พอปีมาพอตีอ่ะใส่ไม่ได้แล้วดังนั้นก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีในช่วง
ผ้าพันคอนี่ใช้ได้ตลอดนะคะถ้ามันไม่เก่า
พ่อเขาใช้ได้ตลอด หมวกเนี่ยใช้ได้ตลอดแต่กางเกงเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดเวลากับเสื้อมันจะคับก็ถือว่าน่าชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ต้องคิดแบบนี้แหละ
อ่ะดีละ
เนาะอ่ะเรื่องต่อไปอาจารย์มันเป็นคลิปที่อยู่ใน TikTok เป็นสาวผมแดงถูกเจ้าหน้าที่เรียกเพื่อเสียค่าปรับเพราะจอดในที่ห้ามจอด ก่อนที่สาวคนนั้นจะหันมาพูดว่าเขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินครึ่งหนึ่งเอาไปดูคลิปก่อนเชิญปล่อยคลิปมาครับ
ว่าไง
เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งนึง
ไม่เห็นนมมึงคือไม่คืนเงิน เออตำรวจโคราชเนาะ
ถามกูว่ากินข้าวยัง
<laughs> มึงไม่ขอตังค่าข้าวมาด้วยวะ
โอ้กู
ตอนนี้ เราต่างหายตายไปจากกันก็ปล่อยให้เธอ ว่าไง
เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งหนึ่ง
ไม่เห็นนมมึงคือไม่คืนเงิน
ใช่
เออตำรวจโคราชเนาะ
ถามกูว่ากินข้าวยัง
<laughs> มึงไม่ขอตังค่าข้าวมาด้วยวะ
โอ้กู
พอดูแค่คลิปเท่านี้อาจารย์ คนก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจอย่างหนัก เพราะว่านอกจากจะละเลยการไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าทุจริตอย่างอนาจารอีกเพราะดูนมนึกว่า ส่วนฝ่ายหญิงก็ถูกต่อว่าว่าที่ทำอยู่ไม่เห็นน่าภูมิใจเลย อาจารย์คนก็ ด่าทอตำรวจไปเรื่อยๆเดือดร้อนถึงตำรวจอาจารย์ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาค 3 ได้นำคลิปมาโพสต์ในตำรวจโคราชในเพจตำรวจโคราชยินดีรับใช้ บอกว่า คุยกับสาวผมแดงแล้วสาวผมแดงชี้แจงว่าเธอยอมรับว่าเป็นคลิปที่มีการตัดต่อขึ้นเพื่อความสนุกอาจารย์ เรื่องจริงคือเธอขับรถมาจากปากช่องเข้ามาในเมืองโคราชเพื่อหาหมอที่โรงพยาบาลมหาราช สี่แยกไฟแดงหน้าเดอะมอลล์โคราชเจ้าหน้าที่เนี่ยขับตามเธอมาแล้วเคาะกระจกบอกว่าเธอฝ่าสัญญาณไฟแดงไม่ได้จอดผิดที่นะผิดนะให้ลงมาคุยแล้วก็เขียนค่าปรับโดยแนะนำว่าให้ไปเสียค่าปรับที่สภ.เมืองโคราช แต่น้องอ่ะติดธุระแล้วก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็เลยอยากขอจ่ายผ่านเจ้าหน้าที่200จ่ายเลยซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่รับและตำรวจยังกล่าวตักเตือนด้วยว่า กล่าวตักเตือนและเห็นใจว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็เลยคืนเงินให้ ดังนั้นตำรวจไม่ได้ผิดเลยเลยอาจารย์ ส่วนผู้หญิงเนี่ยที่เขาบอกว่าอัดคลิปเล่นเนี่ยมีการตัดต่อเกิดขึ้นให้เป็นอย่างนั้นคือในคลิปเนี่ยบอกว่าจอดในที่ห้ามจอดเลยโดนปรับแต่จริงๆคือฝ่าไฟแดงแล้วโดนปรับแล้วก็ตำรวจไม่ได้คืนเงินนะแค่น้องอ่ะจะไปจ่ายเงินบอกจ่ายเลยตำรวจบอกไม่เอาให้ไปหาเสียค่าปรับอาจารย์อ่ะเอาไงก่อน
เรื่องอย่างนี้ไม่ควรเล่น
ครับ
นะคะเพราะการเล่นของคุณทำให้คนเสียหายคนเข้าไปด่าตำรวจ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น ที่จริงแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าตำรวจไม่ได้เป็นอย่างนั้น คนคนนี้สามารถที่จะมีความผิดในการเอาความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะ
ใช่โดนตำรวจคือถ้าตำรวจแจ้งอะว่า
ถ้าเขาฟ้องได้เลย
จริง
นะคะ ทีนี้ไอ้เรื่องเห็นนมเนี่ยนะคะก็พี่มีเรื่องที่อยากจะบอก
เชิญครับอาจารย์ครับ